One, two, three, four, one, two, three. 너 그래 너 요새 너 조금 이상해졌어. 자꾸만 시도 때도 없이 시무룩하고 고민이 생겼니? 음. 초등
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งกับพี่บิวตี้นะคะ วันนี้พี่บิวตี้ก็จะมารีวิวว่าเวรพยาบาลเนาะแต่ละเวรทำอะไรบ้าง ก็วันนี้พี่บิวตี้จะมารีวิวเวรดึกนะคะ ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าพี่บิวตี้ก็ต้องไปก่อน ยี่สิบสี่นาฬิกานะคะ ก็คือต้องมีสแกนนิ้วเนาะอ่าเดี๋ยวพี่บิวตี้สแกนนิ้วเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะก็หลังจากสแกนนิ้วเสร็จแล้วพี่บิวก็จะขึ้นลิฟต์ไปที่ชั้นหกชั้นที่พี่บิวทำงานเนาะก็อ่าระหว่างนี้ก็รอลิฟต์ขึ้นไปชั้นหกนะคะ อืม ก็เช็คอ่าแต่ละเกือบทุกชาร์ตเลยนะคะว่าเออเวรก่อนหน้านี้เวรบ่ายเนี่ยเขาทำงานอะไรเรียบร้อยหรือเปล่า หลังจากนั้นก็คือพี่บิวตี้จะเช็คชาร์ตอืมต้องบอกก่อนเลยว่าการเช็คชาร์ตเป็นหนึ่งเรื่องที่สำคัญเหมือนกัน เพราะว่ามีบางครั้งที่ใส่เอกสารผิดชาร์ตหรือว่าอ่ามีออเดอร์บางออเดอร์ที่ตกหล่นไปยังไม่ได้ทำอะไรเงี้ยเออซึ่งเราจะยังสามารถแก้ไขหรือว่าให้การพยาบาลผู้ป่วยได้ทันเนาะ ก็อย่างแรกเลยพี่บิวตี้ก็จะเช็คตั้งแต่สติกเกอร์เลยนะคะว่าตรงกับชื่อผู้ป่วยไหมบางทีบางคนอาจจะเขายุ่งหรือว่าอะไรเงี้ยเขาก็จะใส่ ส่วนในเรื่องหน้าของออเดอร์หน้าของออเดอร์พี่บิวตี้ก็ต้องเช็คที่บอกก็คือเช็คออเดอร์กับ Kardex อีกทีนึงแล้วก็เช็คออเดอร์ในเรื่องของอ่าการให้ยาเนาะ อ่ากับตารางยาอีกครั้งหนึ่ง ก็เดี๋ยวพี่บิวตี้ก็จะค่อยๆเช็คไปเรื่อยๆเนาะคือสมัยก่อนอะพี่บิวตี้คือเอาง่ายๆว่าเปิดประมาณยี่สิบสี่เตียงแต่ว่าปัจจุบันอะเนื่องจากว่ามันมีสถานการณ์โควิดก็เลยเขาก็เลยลดจำนวนเตียงเหลือประมาณ แปดเตียงก็คือผู้ชายสี่ผู้หญิงสี่แต่ว่าตึกที่พี่บิวตี้อยู่จะเป็นตึกคัดกรองเนาะซึ่งทุกคนที่จะต้องนอนโรงพยาบาล ใน ที่เป็นผู้ป่วย cardio med เนาะก็คือจะต้องผ่านตึกพี่บิวตี้ก็คือเอาง่ายๆว่า swab แล้วก็มารอผลที่ตึกพี่บิวตี้เนาะว่าเออเนี่ย หลังจากผลออกถึงจะสามารถย้ายได้ พี่บิวตี้ก็จะทำการเขียน nurse note เนาะก็สิ่งสำคัญเลยในการเขียน nurse note คือต้องครอบคลุมปัญหาของคนไข้ทั้งสี่มิตินะคะไม่ว่าจะเป็นกายจิตสังคมจิตวิญญาณ เนาะอย่างเช่นเรื่องจิตหรือว่าจิตวิญญาณอะไรเงี้ยอย่างเช่นเคสส่วนใหญ่ที่พี่บิวตี้มาที่พี่บิวตี้อาจจะเป็นเคสมาทำหัตถการหรืออย่างเงี้ยอาจจะมีความกังวลเกี่ยวกับการทำหัตถการเราก็ต้องเขียนปัญหาให้ครอบคลุมเนาะหรือว่าผู้ป่วยอาจจะมีปัญหาอ่าเคต่ำ อ่ามีปัญหา arrhythmia มีปัญหาซีดมีปัญหา chest pain อะไรเงี้ยคือเอาง่ายๆว่าเราต้องพยายามเขียนให้ครอบคลุมมากที่สุดเนาะ ก็เดี๋ยวพี่บิวตี้ขออนุญาตเขียน nurse note แป๊บ เช็คชาร์ตเขียน nurse note อะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่บิวตี้ก็คือจะทำการ เช็คออเดอร์กับตารางยานะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าเออคือการเช็คออเดอร์กับตารางยานี่เป็นการ double check อีกอย่างหนึ่งนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเวรดึกอ่ะจะไม่ค่อยมีออเดอร์เพิ่มเติมเนาะ ก็คือเอาง่ายๆส่วนใหญ่การให้ยาหรือว่าออเดอร์ยาอะไรต่างๆนะ คุณหมอเขาก็จะออเดอร์ตั้งแต่เวรเช้าหรือว่าเวรบ่ายเนาะ ก็พี่บิวตี้ก็จะเช็คออเดอร์กับตารางยาอีกทีหนึ่งว่ายาตรงกันไหม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่บิวตี้ก็คือจะมาเช็คแลบที่จะต้องเจาะพรุ่งนี้เช้าเนาะ ก็ก็สามารถเช็คแลบได้ที่ออเดอร์นะคะ ก็คือจะเป็นออเดอร์ one day เนาะว่าเออเนี่ยออเดอร์มีให้เจาะแลบวันพรุ่งนี้หรือเปล่า มีแลบล่วงหน้าไหมอะไรอย่างนี้ แล้วก็เอา tube มาเช็คว่า tube ที่เขาเตรียมไว้อะมันครบหรือเปล่า ถ้าเราอ่าเขาเตรียมให้เราไม่ครบเราก็ต้องเตรียมเพิ่มเนาะเพื่อความ อ่าเขาเรียกว่าอะไร ถ้าเราเตรียมขาดหรือว่าเตรียม ไม่พออะไรเงี้ย มันก็จะเสียเวลาเจาะคนไข้ หลังจากทำงานทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็พี่บิวตี้ก็จะแบ่งกันพักเบรกเนาะ ก็พยายามให้มีคนอยู่เคาน์เตอร์ตลอดเวลานะคะ หลังจากพักเบรกแล้วเราก็จะมาเริ่มทำงานกันเนาะแต่เช้าเนาะส่วนใหญ่แล้วก็เริ่มทำงานอาจจะช่วงตีสี่ครึ่งถึงตีห้าเนาะซึ่งส่วนใหญ่พี่บิวก็อาจจะรีบรีบทำงานคือเราก็จะดูตามภาระงานเนาะว่าถ้าวันไหนผู้ป่วยเยอะเราก็จะเริ่มงานเร็วถ้าวันไหนผู้ป่วยน้อยเราก็อาจจะเริ่มสักตีห้าอะไรอย่างนี้เนาะก็วันนี้พี่บิวตี้ก็จะ แต่งชุดกาวนะคะเนื่องจากว่าที่ตึกพี่บิวตี้ที่บอกไปเนาะเป็นตึก พี ยู ไอ ก็คือยังรอผล swab เนาะซึ่งผล swab จะออกพรุ่งนี้เช้าเนาะพี่บิวตี้ก็จะแต่งชุดกาวนะคะที่บอกไปอย่างแรกเลยก็คือจะเป็นกาวฟ้าที่พี่บิวตี้ใส่อยู่นะคะก็จะเป็นกาวสีฟ้าอืม ก็คือจะมีเชือกผูกอยู่สองที่นะคะก็คือบริเวณเอวแล้วก็ผูกที่หลังคอค่ะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะใส่ถุงมือเนาะก็แนะนำให้ใช้เป็นถุงมือ sterile นะคะเพราะว่าเอาง่ายๆว่าถุงมือ sterile มันค่อนข้างยาวแล้วก็มันจะสวมทับชุดกาวฟ้าบริเวณคอ เอี้ยมแล้วเนาะ ก็มันจะมีที่มัดเนาะอยู่ที่เอวเหมือนกันนะคะก็มัดที่มัดที่เอวให้เรียบร้อยแล้วก็ที่มือมันจะมีมือหัวนิ้วโป้งเนาะมันจะมีให้ที่ให้สอด อะไรให้เสร็จเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยก็จะถอดชุดทิ้งข้างนอกเนาะ แล้วก็จะเข้ามาในเคาน์เตอร์เนาะ ก็อาจจะเป็นช่วงเวลาประมาณ อ่า หกโมงครึ่งเนาะ ก็จะมาเช็คยา มาเช็คยา เช็คยาคืออะไร ก็คือ อ่า เช็คยาตอนเช้าที่จะให้นะ เป็นยาก่อนอาหารกับยาหลังอาหาร ก็มาเช็คยากับ med sheet แล้วก็มาดู heart rate คนไข้ว่า สมมติของพี่บิวมันเป็น cardio med เนาะ ก็คือมันจะเป็นในมียาพวกโรคหัวใจ ไม่ว่าจะเป็น beta blocker หรือว่ายาอะไรต่างๆเนาะ ซึ่งมีผลกับ heart rate หรือว่าพวกยา บี พี อะไรเงี้ยเนาะ ว่าเออเนี่ย ยาสมมติคนไข้ heart rate ห้าสิบ เอ่อ ต้องงด beta blocker ไว้ก่อนไหม เพราะว่าถ้า ค่ะก่อนลงเวรทุกครั้งนะคะพี่บิวตี้ก็จะต้องทำ nursing product เนาะ ก็คือเป็นภาระงานที่พี่บิวตี้ ดูแลผู้ป่วยในแต่ละวันเนาะ อืม ก็หลังจากนั้นก็คือจะลงภาระงานในคอมให้เรียบร้อย ก็เดี๋ยวพี่บิวตี้ขออนุญาตไป เขียนภาระงานก่อนนะคะ ก็มันมีหลายคนเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตทำแป๊บหนึ่ง อื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณน้องๆที่รับชมแล้วก็รับฟังคลิปนะคะ สามารถติดตามพี่บิวตี้ได้ทั้งหมด สี่ ช่องทางนะคะ ช่องทางแรกเลยคือ Facebook นะคะ ชื่อว่าสอบสภา Biwty_ Nurse ส่วนอีก สาม ช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube IG TikTok นะคะ ชื่อว่า Biwty underscore Nurse ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้พี่บิวด้วยนะคะ ต่อไปพี่บิวตี้จะมารีวิวเกี่ยวกับเรื่องอะไรเนาะ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ